ก็สวัสดีครับผมเมฆพุทธคุณนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะฮะ ที่ช่องผมจะนำเสนอครับผมเป็นเหรียญกายทิพย์นะฮะ อ่าแต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับผมเหรียญนี้เป็น อ่า ล้างผิวมาครับเจ้าของเดิมล้างผิวมาเจ้าของเดิมไม่รู้นะครับผม เขาล้างผิวมานะฮะ แต่ความคมยังยังคงคมนะครับผม แต่พุทธคุณยังอยู่นะครับผมอ่า แต่ผิวแค่เปิดนะครับ แต่สภาพเหรียญนี่สวยไปอีกแบบนะครับ ออกค่อนค่อนข้างอ่าสี พื้นๆนะผม แค่ผิวเปิดนะผมแต่ความคมยังคงอยู่นะครับผมอ่า และอีกเช่นเคยนะผมผมอ่า ช่องผมนะครับผมเมฆพุทธคุณนะผมก็เปิดไปด้วยนะครับผมรีวิวไปด้วยนะผมก็ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะผม ก็ <coughs> ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมอาจจะได้ไม่พลาดภาพใหม่ๆครับผมลองดูคลิปนี้จบนะครับผมลองกลับไปย้อนดู อ่าย้อนดูคลิปอื่นๆได้นะครับผมอ่า คราวนี้นะครับ ผมจะอ่าดูลักษณะเหรียญนะครับผมเหรียญกายทิพย์นะครับผม บอกไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับผมต้นคลิปนะฮะอ่าว่าเป็นพระล้างผิวมานะครับผม แต่ยังคงความ คมครับผมอ่าเห็นไหมฮะ นี่นะครับผมนี่จุดตายครับผมขอบนี่ครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมขอบนะครับผม ก็ นี่นะผมรอยเนี่ยครับผมอ่านี่จุดตายนะครับผม ก็สำหรับใครที่ สนใจเหรียญนี้นะครับผมเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เหรียญนี้เป็น นี่ครับผมความคมยังคมๆนะผมบอกไว้ก่อนนะ อ่า คมมากเลยนะผมเหรียญนี้ครับผม ผิวแค่เปิดเฉยๆนะพี่นะ อ่า สำหรับใครที่อยากได้กายทิพย์แล้วแบบ ทุนไม่ค่อยมีนะผมเหรียญนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะผม เหรียญนี้ผมปล่อยอ่า <coughs> สองพันสามนะผมอ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ ที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่สามนะครับผมอ่า สามสี่เนี่ยแหละผม สามหรือสี่วะ ขอไปวันนี้วันที่สี่นะผม สี่เมษายนสองห้าหกสามแล้วปีหกสามนะผม ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะผม ก็ถ้าใครสนใจนะผมรบกวนดูใต้ล่างคลิปนิดนึงนะผม ถ้าว่าปิดการขายหรือยังถ้าถ้าขายเหรียญนี้ขายแล้วนะผมผมจะปิดการขายใต้ได้ใต้คลิปนี้นะผมแต่ถ้ายังอ่ะอ่าผมยังไม่พิมพ์ปิดอะไรนะผมผมยังไม่ได้คอมเมนต์อะไรนะอ่า สำหรับใครที่สนใจนะครับเหรียญนี้ผมปล่อย สองพันสามร้อย นะผม สองพันสองร้อย นะผม สองพันสองร้อย อ่ะขออภัยครับ พระล้างผิวมานะผม แต่ความคมนี่ยังอยู่นะผม นี่เห็นไหมฮะ สวยมากครับเหรียญนี้เหรียญจริงสภาพจริงเหรียญจริงสวยนะผม นี่นะ อ่าเดี๋ยวไปดูจุดตายนะผม เห็นไหมจุดตายขอบนะผม นี่ครับผมจุดตายจุดแรกนะที่ผมช่องผมดูนะครับผม ช่องอื่นผมไม่รู้นะครับผมจุดที่สองคือขอบเนี่ยขอบต้องเต็มนะครับผมไม่เว้านะฮะ เห็นไหมฮะ อ่านี่ตรงรอยบักที่ที่สองนะผมอ่าเห็นไหมฮะ จากจุดที่สามที่ผมดูนะผม ถ้าดูจากตรงนี้มาดูพลิกมาตรงนี้นะผม เห็นนะจะมี เนื้อ แป๊บนึงนะพี่ เห็นไหมจะมีเนื้อเกินเนื้อปิ้นนะครับผมเห็นไหมสังเกตนะฮะ อ่าเห็นไหม สักครู่นะพี่ อ่าเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมอ่าตรงระหว่างขอบหูร่องเหรียญนะครับผม <coughs> สำหรับใครที่สนใจนะผมติดต่อมา ไอ ดี หรือโทรก็ได้นะผม ก็แลกเปลี่ยนความรู้ได้นะครับผม ก็ไม่ซื้อไม่ว่านะพี่นะอ่าผมจะตอบเท่าที่ผมรู้นะครับผม ส่วนไหนผมไม่รู้ผมก็จะไม่ไม่ขอไม่ขอตอบนะผมผมจะบอกไม่รู้ครับ โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะผมศูนย์ เก้า ห้า หก แปด สาม ห้า สาม สี่ หกนะอ่า หรือส่งรูปมาในไลน์ก็ได้ เช็ค เช็คได้บางรุ่นนะผม <coughs> ผมจะตอบเท่าที่ผมรู้จริงๆนะผม <coughs> เห็นไหมฮะอ่าเหรียญนี้นะผม ยังคงความคมนะครับผม ถึงแม้จะเหรียญล้างผิวมานะผม เจ้าของเดิมเขาไม่รู้ครับ แต่เหรียญ ลักษณะเหรียญสวยมากนะครับผม ราคานี่ถูกมากเลยผมบอกให้ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะอ่าเห็นไหม อ่าเห็นไหม สำหรับใครที่สนใจนะผมติดต่อมาได้นะผมผมเมฆพุทธคุณนะครับผมก็ขอกราบลา แต่เพียงเท่านี้นะผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมผมจะลงอ่าพระใหม่ๆนะผมและลงคลิปเรื่อยๆนะผมที่ผมได้เหรียญไหนมานะผมอ่า บางเหรียญที่ขายได้ผมก็จะปิดการขายใต้ใต้คลิปใต้คลิปนะผมคลิปแต่ละคลิปนั้นๆนะผมส่วนบางเหรียญที่ยังขายไม่ได้หรือว่ายังอยู่ ผมก็ยังไม่ได้ปิดการขายอะไรนะผมอย่างเช่นเหรียญหลวงปู่เจียมเนี้ยลองไปย้อนดูได้ผมนี่หลวงปู่เจียมรุ่นแรกนะผมอ่ายังอยู่นะผม ผมส่องเลย ลองไปย้อนดูได้นะผมเหรียญนี้ผมสอนดูตำหนิด้วยนะครับ สอนดูตำหนิสอนดูบล็อกนะครับผมอ่า ก็ ก็รบกวนช่วยฝากติดตามนะผมอย่างเช่นเหรียญนี้นะครับผม เหรียญหลวงปู่หงรุ่นแรกขุดสระเนื้อนวะนะครับผมนี่เป็นเนื้อนวะโลหะนะฮะ อ่า เหรียญนี้ก็เยอะพอ นี่ครับผมเนื้อนวะนะครับผมหลวงปู่หงนะครับผม ก็ใครที่สนใจครับผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผมก็ผมเมฆพุทธคุณขอกราบสวัสดี แต่เพียงเท่านี้นะผมก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะผมก็สวัสดีครับ